เริ่มต้นวันนี้เอาเรื่องราวเตือนภัยเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับในช่วงเจาะข่าวเตือนภัยเป็นภัยใกล้ตัวที่ท่านอาจจะเจอกับตัวก็ได้นะครับตอนนี้เราเตือนกันเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แทบจะทุกวันแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าอีกด้านหนึ่งก็มีปัญหาคือเรื่องของแอปพลิเคชันที่ให้กู้เงิน แอปเงินกู้โหดครับคุณผู้ชมครับอย่าหลงเข้าไปทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าไปกู้เงินจากเขาแล้วนี่ดอกเบี้ยเนี่ยทบไปทบมาโอ้โหหนี้ท่วมหัวเช่นเดียวกันกับหญิงรายนี้ครับเป็นแม่ค้าวัย 26 ปีครับเข้าไปกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์เจอดอกเบี้ยนี่ทบต้นเป็นหนี้ท่วมเลยนะครับ2.6 ล้านแล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยวันหนึ่งเนี่ยตก 150,000 บาทครับ เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้ครับต้องเตือนว่าอย่าหลงเข้าไปเป็นอันขาดคุณผู้ชมครับแม่ค้าวัย 26 ปีเป็นชาวจังหวัดนครพนมเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมและเตือนภัยสังคมครับหลังจากที่เธอเนี่ยตกเป็นเหยื่อของแก๊งเงินกู้นอกระบบในรูปแบบเงินกู้ออนไลน์ ก่อนหน้านี้เนี่ยตกงานครับจึงหาเงินมาลงทุนค้าขายเมื่อเห็นว่ามีเงินให้กู้ผ่านทางไลน์ครับก็เข้าไปสอบถามแล้วก็แจ้งข้อมูลส่วนตัวเข้าไปรวมไปถึงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วหลังจากนั้นครับก็ได้รับอนุมัติวงเงินกู้มางวดแรกเนี่ยได้มา 30,000 บาทแต่รับจริงๆครับได้เงินจริงๆเนี่ยได้เงินแค่ 20,000 นะครับเพราะว่าถูกหักดอกเบี้ยล่วงหน้าไว้แล้ว 10,000 บาทและเงื่อนไขก็คือต้องคืนเงินกู้เต็มวงเงินกู้มา 30,000 ก็ต้องคืน 30,000 ภายใน 7 วัน ซึ่งเธอบอกว่างวดแรกเนี่ยหาเงิน 30,000 มาส่งคืนได้ทันภายในเวลา 7 วัน ต่อมางวดที่ 2ก็ได้รับอนุมัติวงเงินกู้อีกครับเพิ่มเป็น 50,000 บาทหักดอกเบี้ยไปเลยเหมือนกัน 18,000 บาทได้รับเงินจริงๆเนี่ย 32,000 บาทแล้วก็ต้องจ่ายเงินคืนภายใน 7 วันเหมือนกันเงื่อนไขเดิมแต่รอบนี้เกิดปัญหาแล้วครับ หมุนไม่ทัน มีปัญหาสภาพคล่องนำเงินไปค้าขายส่งคืนไม่ได้ตามกำหนด ทีนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรครับตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีการไปกู้ผ่านออนไลน์เจ้าอื่นๆรวมแล้วเนี่ย18 เจ้าครับ เพื่อจะหาเงินมาจ่ายหนี้ได้เงินมาเนี่ยประมาณสัก 800,000 ถึง 900,000 บาทครับแล้วมารู้ที่หลังว่าเป็นนายทุนคนเดียวกันแล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าหากจ่ายช้าเนี่ยจะถูกเรียกคืนเงินทั้งต้นทั้งดอก รวมไปถึงค่าปรับอีกหลายสิบเท่าเลยครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอต้องเป็นหนี้ทั้งต้นทั้งดอกนะฮะรวมแล้วเนี่ย2,600,000 บาท ต้องจ่ายต้นรวมกับดอกต่อวันวันละ 150,000 บาท ถามว่าใครจะจ่ายได้ วันละ150,000หาที่ไหนมาจ่าย เมื่อจ่ายไม่ไหวเมื่อจ่ายไม่ได้ปัญหาที่ตามมาคืออะไรถูกข่มขู่ถูกคุกคามทุกรูปแบบครับแล้วก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายยืนยันบอกว่าเธอพร้อมที่จะชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับและดอกเบี้ยตามความเป็นจริงครับ
มาคุกคามทาง Facebook ทางออนไลน์
ข่มขู่อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
ได้ไปแจ้งความไว้หรือยังครับ
ไปแจ้งแล้วค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงเขาเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้มีเลยนะแต่ว่ามันบางทีมันเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลยังไงครับเรื่องนี้
ก็คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะก็คืออยากให้เข้ามาดูแลช่วยเหลือแล้วก็อยากเตือนให้ทุกๆคนนะคะเป็น
อย่าตกเป็นเหยื่อเนาะ
ใช่ค่ะอย่าตกเป็นเหยื่ออย่าหลงเชื่อ
เนี่ยแหละครับที่ต้องเอามาเตือนกันอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดทางด้านนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมทนายรณรงค์เนี่ยบอกว่าการชำระดอกเบี้ยตามกฎหมายจะต้องไม่เกินร้อยละ15ต่อปีถ้าเกินก็จะถือว่าเป็นโมฆะครับ
เบี้ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับจะต้องไม่เกิน15%ต่อปี ถ้าเกินกว่า15%ต่อปีเนี่ยดอกเบี้ยตัวนั้นเฉพาะดอกเบี้ยนะครับเป็นโมฆะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกหนี้เนี่ยจ่ายไปแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการชำระหนี้โดยอำเภอใจเรียกคืนไม่ได้ ถ้ามันมีค่าปรับเบี้ยปรับอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะไปต่อสู้คดีกันในศาลได้ว่าค่าปรับเนี่ยมันแพงเกิน พูดง่ายๆก็คือค่าปรับเนี่ยอาจจะไม่ต้องจ่ายนะแต่ดอกเบี้ยยังต้องจ่ายอยู่ และถ้าเกิดว่าในสัญญาการกู้ยืมเงินเนี่ย ไม่ได้กำหนดดอกเบี้ยไว้ก็จะใช้ดอกเบี้ย5%ต่อปีครับ
ทนายรณรงค์ยังบอกอีกนะครับบอกว่าเจ้าหนี้ที่จะเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินร้อยละ15ต่อปีเนี่ยก็สามารถทำได้ครับถ้าหากว่าเป็นสถาบันการเงินแต่จะต้องขออนุญาตจากกระทรวงการคลังเท่านั้นดังนั้นหากมีการกู้เงินมาแล้วถูกปรับที่ไม่ได้ส่งตามกำหนดเป็นจำนวนเงินที่สูงๆเนี่ยนะครับสามารถไปต่อสู้กันในชั้นศาลได้และอาจไม่ต้องจ่ายค่าปรับแต่ค่าดอกเบี้ยยังคงต้องจ่ายตามกฎหมายครับ